เอ๊ะเอาอีกแล้วครับ กับตัวละครที่ rare ที่สุดในเกม rare ยังไม่พอ ยังมีลายเซ็นที่ rare ที่สุดในเกมอีกด้วยนะ เสียงแหบนะ <laughs> เสียงเป็นไร และนี่ก็คือ Corrupted ลายเซ็น ทีแลนทิกอีกแล้วนะครับ และเป็นตัวละครที่มีเพียงแค่ แปดพัน ตัวในเซิร์ฟเท่านั้น บอกคำเดียว ว่า rare จัดรัสเซียกันเลยทีเดียวครับเออใครได้ครอบครองไปที่ดวงดีจัดๆเลยทีเดียวฮะ นั่นก็คือลายเซ็นผู้พัฒนา map ทีแลนทิกไม่ต้องเปิดเยอะไอ้เหี้ยหลายคลิปแล้วตอนนี้เอาเลยครับท่านผู้ชม Corrupted ทีแลนทิกนั้นจะ <laughs> อะไรวะเนี่ย Speakerman ตัวที่โหดที่สุดในเกม ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับสำหรับมหาทีมตัวนี้มันโหดมากจนผมนั้นน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว
ที่รักเขาขอโทษ
ขนาด easy mode ไม่ยังไม่ผ่านเฮ้ย มันเจ็บจี๊ดถึงดวงใจ เฮ้ยเราจะปฏิเสธเขาแบบมีมารยาทนิดหนึ่ง สนับสนุนโดย Edith เหมยชอบกับบริการอันสุดตึง Edith Edith เหมยกับบริการรับฟาร์มมี สาม เกมครับ ในจังหวะนี้ก็มีบริการเกม Bloxfruits Allstar และ Toilet Tower Defense บริการรับฟาร์มของ Toilet Tower Defense ก็จะมีเพียงแค่จำหน่ายตัวละครครับผม ตัวละครของเขาก็จะประมาณนี้เลยครับ นี่ไล่เรียงลงไปครับบึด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 ตอนนี้ก็มีประมาณนี้อยู่นะครับ ต้องการตัวไหนก็เลือกซื้อได้เลยครับผม กับบริการต่อไป Bloxfruits ครับ บริการรับฟาร์ม Bloxfruits นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยฮะ เลื่อนขึ้นไป อ้าวไม่ใช่เลื่อนลงครับบึสบึสบึสนี่ฮะ บริการประมาณนี้นะครับเออส่วนผมก็ไม่ค่อยได้เล่น Bloxfruits ซะด้วย <laughs> สนใจบริการไหน ก็ติดต่อไปทางอีดินเหมยได้เลยนะครับ น่าจะทุกอย่างของในเกมแล้วนะฮะ และบริการต่อไป Allstar Tower Defense ก็จะมีอ่ารับฟาร์มจำหน่ายตัวละคร หรือหา โอ อาร์ บี นะครับ หรือว่าฟาร์ม Star Pass ฟาร์ม raid ฟาร์มหอคอย แทบจะทุกอย่างในเกมแล้ว โคตรจึงอีจิเหมยชอบ การปฏิเสธที่วาร์ปดับมาใน Trading Plaza กันเลยทีเดียวครับ บอกคำเดียวว่าจังหวะนี้แหละ ผมถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวกับการพิมพ์ไปว่า Corrupted ลายเซ็นทีแลนทิกครับผม มีใครสนใจกันหรือเปล่ากับตัวละครที่ rare ที่สุดในเกม กับสถิติที่ rare ที่สุดใน Discord บอกคำเดียวว่าตัวละครตัวนี้นะครับ แมงมุมทีวีก็เอาไม่อยู่ฮะ ต้องบวกเพิ่มกันเลยทีเดียว เพราะแมงมุมทีวีจำนวนมันเยอะขึ้นมากๆครับ มาแล้วกับแมงมุมทีวีจริงๆด้วย เอาละครับแมงมุมทีวีฮะ เรามาเจอกับทีเลนทิก Corrupted เนี่ย Limited Edition Corrupted อะ อะไรอะ normal corrupted normal ทำไม นี่มัน corrupted ผู้พัฒนาทีเลนทิกเลยนะ ขนาด corrupted normal ยังไม่ไหวครับผม no ผมก็เลยพิมพ์บอกว่าไม่ แล้วก็บอกเพิ่มมาแบบอะไรวะเนี่ย นี่มันค่าลายเซ็นอย่างนั้นเหรอ โอ้โห <coughs> ทำให้ผมนั้นเกือบกระอักเลือด นอนเดทคาหน้าคอมเลย <laughs> กินกล้วยไหมครับพี่ ชวนหลังกินกล้วยตลอดในช่วงเนี้ย หลังกินกล้วยไหมครับ ถ้าน้องแมวตัวดีกว่านี้ น้องเอ๊ะอะไรวะเนี่ย I not อ่าอะไรอะไรอะไรภาษามึงไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ หลังบอกกูไม่เข้าใจทำไมหลังใน เอฟ ซี แบบจ่าๆเนี่ยคนเนี้ยโอ้ทำไมคลิปที่แล้วเนี่ย คนที่แลก engineer ผมไปอ่ะเขาไปแลก engineer ลายเซ็นทั้งสองตัวนะ อะไรกันเนี่ยกำไรเกินอ่ะ โอ้ผมเจ็บจี๊ดถึงดวงใจเลยทีเดียว เฮ้ย โอ้ my god ลายเซ็นโอ้ไม่ได้เลยขนาดธรรมดายังไม่ถึงเลย นี่ลายเซ็นนะ เฮ้ย ลายเซ็นทีเรนที่ผู้พัฒนาเกมเนี่ยนะเอาเลยครับท่านผู้ชมครับ หาต่อไปเรื่อยๆครับ กับลายเซ็นทีเรนที่เราต้องหากับหลังที่ หลังที่ชอบเขาจริงๆครับสำหรับผู้พัฒนาเกมเพราะว่าทางประเทศไทยไม่น่าอินเพราะไม่รู้จักฟรีเพราะฟรีอะฟรีกันนะฟรีนี่ไงฟรี เอฟซีอืมอืมอ้าวกูจะต่อยเขาทำไมวะเขาให้ผมฟรีครับขอโทษครับพี่ <laughs> ขอโทษครับพี่ เอา เอฟ ซี อีกแล้ว อะไรกันเนี่ยโอ้ปลอมตัวไม่เนียนนะนี่ผมปลอมตัวไม่เนียนเหรอครับพี่โอ้ไม่ละโอ้โอ้โหเจ็บเจ็บจี๊ดเจ็บจี๊ดอือฮือเถิดไปเถิดมานะครับผมจะช็อกตาย <laughs> อร่อยครับเนี่ยบอกเดียวนะฮะ รอบนี้ นิ่งเลย เฮ้ย นิ่งไปแล้วก็ใส่ god มานะครับผมขอแลก god เก้าโอ้ what the fuck มันไม่ได้แลก god เก้านะครับพี่ นี่มัน corrupted นะครับพี่ครับ โอ้โอเค เปลี่ยนคลิปละ คลิปแรก god เก่าแบบคุ้มๆนะฮะ เอาไปเลย <laughs> corrupted ออกคลิปแรก godly เก่าแบบโคตรคุ้มครับผม ได้ godly ใหม่มาถึงสี่ตัวแล้วก็แดงเพียบเลยโอเคครับรู้เรื่อง <laughs> เฮ้ย และ corrupted ผมละเฮ้ย นี่มันคลิป corrupted นะฮะ ทีแลนทิกนะครับผม มาแล้วครับผลนี้ยังไง <laughs> ไม่เจอแต่คนไทย แต่ในนี้พิมพ์แต่อังกฤษ What the fuck แล้วผมก็ทำการ teleport warp กับโลกเก่าของผม แล้วก็ไป trade กันเลย ว่าจะ trade ได้อะไรครับ โอ้โหทีละทีกเลยนะ ผมจะรีบจบคลิปไวมากๆ เพราะว่าตอนเนี้ย trade ไป trade มาผมเริ่มปวดขี้แล้ว
Nope.
ปวดขี้จุกเกิน เฮ้ย นี่ตัวละครที่ rare ที่สุดในเกมนะ ไม่มีข้อเสนออะไรมาดีๆเลยเหรอแบบ หลายๆตัวหน่อยอะไรเงี้ย ทีเลนทิก ขอรับ trade ตัวโคตร rare ใครไม่รู้จักนะครับทีเลนทิกนี่เขาคือใครฮะเขาคือผู้พัฒนาเกมนะครับแถมเป็นยูทูบเบอร์อีกด้วย บอกคำเดียวครับ ตึงมากๆคนนี้ และหลายคนก็บอกว่า พี่ มันคือช่องไหนครับพี่ นี่ครับพี่นะฮะทีเลนทิกครับผมทีเลนทิก โคตรดังอีสปอร์ตล้าน sub ครับ โคตรตึง บอกคำเดียวว่า ลายเซ็นเขาเนี่ย มีน้อยนะเพราะเขาไม่ค่อยเซ็นนะครับ
Nope.
เอาง่ายๆคือ Discord ยังไม่ตอบเลย <laughs> ไม่เซ็นให้ง่ายๆแน่ๆ เพราะว่า มันหายากมากๆนะครับ เออ <laughs> อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่า <coughs> นึกว่าจะเอาตัวอื่น พิมพ์มาบอกว่า เอฟ ซี what the fuck ผมไม่เนียนเหรอเนี่ย โอ้ไม่เกินนี่ผมก็เทรนไปเลย เอาเอาผมรับเลย <laughs> เอาละครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูกันนะฮะ ว่า ได้อะไรครับทีเลนทริกครับผมอู้บวกอีกพันสามฮะ บอกคำเดียว <laughs> ก็รีบบวกตังค์อีกพันสามครับ ถ้าเป็นตังค์สดนี่ผมเอาแล้วนะฮะ โอ้ไม่มีเอฟเฟกต์หนึ่งตัวเป็นเอฟเฟกต์หนึ่งตัวถือเอฟเฟกต์ตัวอะไรก็ได้เลย ขอเชฟหนึ่งตัวเอฟเฟกต์เชฟเชฟเชฟที่มีเอฟเฟกต์แล้วมันไม่มีเอฟเฟกต์เชฟ มีเชฟไม่มีลายเซ็น มีทีเลนทิกไหมทีเลนทิกเชฟ โอ้ fuck เดี๋ยวผมก็ทำการที่จะบอกกับเขาว่า คลิปนี้มันคือ no shape ครับผม ผมต้องหาความช่วยเหลือจาก Discord ละ จังหวะนี้แหละ ผมต้องไปหาหลังที่มันอินจริงๆ หลังที่รักในตัวทีแลนทิกของเรา หลังในผู้เทิดทูนทีแลนทิก และหลังในผู้รู้จักทีแลนทิกอีกด้วย เราดูกันครับผมว่าหลังนั้น จะให้ข้อเสนออันสุดตึงกับเราหรือไม่ บอกคำเดียว คลิปนี้มีหนาว หนาวขาดทุนนี่แหละ fuck เอาละครับท่านผู้ชมครับ เราก็เลื่อนมา แล้วก็เจอขนาด corrupted ปกตินั้น ยังแลกกันแบบสาหัสเอาจริง <laughs> เฮ้ย นี่มัน corrupted ลายเซ็นทีแลนทิกเลยนะ ผมก็เลยตัดสินใจ ที่จะพิมพ์หาลายเซ็นทีแลนทิก ลงไปในนี้ และ พิมพ์หา ต่อไป คิดตึกติดคอ what the fuck
Two hours later.
อ๋อใส่ตัวหนังสือไปด้วยนี่ <laughs> ตัวหนังสือคนเล็กจิ๋วหลิวเท่ามดเลยล่ะโอ้คนอื่นแม่งโคตรใหญ่อะไรวะเนี่ยนี่มันไม่ยุติธรรมสำหรับทีเลนทิกเลยนะครับถ้าพิมพ์ลายเซ็นทีเลนทิกลงไปขอให้ตัวมันใหญ่ๆกว่านี้ได้ไหมเล็กเท่ามดเลยให้ตายเถอะนี่ครับดู corrupted นะฮะมันอะไรกันเนี่ย <laughs> มันแลก มันแลกอะไรกันที่สามเลยเหรอนี่อะไร corrupted นะครับสามสิบห้าแล้วก็นี่ห้าตัว <laughs> แล้วก็แมงมุมทีวีต้องบวก engineer เย็ดเคนี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันสมาคม corrupted มันเพิ่มขึ้นอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวตัวละครมันหายไปไปเป็นปุ๋ยกันหมดแล้วมันก็เลย rare ขึ้นหรือเปล่าเอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูกันว่า นี่มันสุดตึงจริงๆนะ <laughs> ร้อยหกสิบตัวแลก engineer สิบหกตัวเนี่ยนะ engineer box สิบหกตัวกูจะเอาไปทำเชี่ยอะไรร้อยหกสิบตัว เอาไปทำปุ๋ยขายทิ้งอย่างนั้นหรือ ดู <laughs> เยอะจริงๆอันนี้แลก engineer ต้องบวกเพิ่มอีกเยอะมากอันนี้สนใจมากๆเลยถ้ามี godly ไหมหนึ่งร้อยหกสิบตัวก็ไปแลก engineer สิบหกตัวกันได้นะครับและนี่ engineer and godly and chef แลก corrupted หาแลกอันนี้ผมเป็นแลกกับเขานี่น่าจะคุ้มนะเนี่ยเพราะผมได้ engineer ลายเซ็นซะด้วยเนี่ยน้องนี่ว่ายังไง วัดออก <laughs> มาแล้วครับ corrupted ครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีแววมีมีแววลุงลิงเป็นกระดาษเช็ดกี้ครับ corrupted ลายเซ็นทีแลนทิกผู้พัฒนาครับผมนี่มันต้องเสนอแบบตึงๆอย่างนี้ตึงกระเจียแหละเอาละครับท่านผู้ชมเราก็หาต่อไปครับ เรามาดูกันว่าทีแลนทิกจะได้อะไรกันมาแบบครอบครอง แบบตึก โอ้ ทีแลนทิก ดีใจแล้วทีแลนทิก บอกคำเดียวใน Discord มีอะไรบ้างเมื่อกับทีแลนทิกดีใจ <laughs> ทีแลนทิกดีใจแล้วเฮ้ย เฮ้ย เงียบกริบเลย ไม่มีอะไรมาเลยเลยนี่ครับผมตัวผมมันเล็กเกินวะ อันนี้ยังยังคุ้มกว่าเนี่ย อะไรวะเนี่ยเฮ้ย อันนี้ทีวีบวกเชฟได้ด้วยนะครับแต่ก็ช่างมันเถอะ เฮ้ย เราก็หาต่อไปครับผม ว่ามูลค่าลายเซ็นของทีเลนทิก จะได้ขนาดไหนแล้วมาดูกันตอนนี้ผมเข้าไปดูในข้อความ ก็มี อะไรนี่ทักมาเยอะแยะเลยแต่ก็ช่างมันเถอะ เอาอะไรวะ เออ <coughs> ทีเลนทิกผมก็เลยพิมพ์ป้าย ทีเลนทิกลายเส้น ตัว limited edition มีน้อยตัวนักในเกม limited เกิน limited จนไม่มีใครเอาแล้ว ทีลันทิกหลายคนก็บอกว่าลายเซ็น มันก็แค่ลายเซ็น damage เท่าเดิม แต่นี่มันลายเซ็นผู้พัฒนาเกม มันคือ ทีเลนทิก ลายเซ็น limited edition ทีเลนทิก คือ เทียดไปเทียดมา ผมเริ่มเจ็บตูดแล้ว ผมจะไปขี้ <laughs> ลิซี่ดวงจะเต็กเอาละครับท่านผู้ชมครับ ทีละที่ลายเซ็น ได้กล้องมาอันหนึ่งคุ้มค่าจริงๆ แลกอะไรนี่ เนี่ยเขาพิมพ์มาว่า แลกอะไรได้เลยพี่ ผมก็เลยบอกเขาว่า แลกปุ่มแดงได้เออเจ็บปวด แล้วก็แลกต่อไปครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนี่มัน ได้ Corrupted and Godly หามาสิบปีเอาตรงนี้ก้อนดีไหม ก้อนที่มันก็ได้ Corrupted คืนมา แล้วก็ค่าลายเซ็นก็คือ Godly เก่าโอเคเอาไปเถอะนะฮะ อย่าเรื่องมากเลยพี่ เดี๋ยวพี่จะขาดทุนแต่เขาไปแลกกันล่างดีๆเขาก็กำไรเยอะแยะเลยนะ โอ้ fuck เดี๋ยวคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกูได้กำไรเยอะอีกแล้ว <laughs> โอ้ fucker อะไรวะเนี่ยโอ้อ้าวเอ็งอิงอิงไม่มีแล้ว ไม่มี Corrupted อีกแล้ว มีแต่ Corrupted ธรรมดาครับพี่ พี่จะเอาหรือเปล่า เขาเอาอะไรครับพี่ อะไรนะ Godly ใหม่เหรอ โอ้ fuck เยี่ยมไปเลยครับ เยี่ยมไปเลย สายดวงแล้วแล้วก็ก็มาที่ Jinkung ช็อปร้านของกับผมเองครับนี่คือร้านที่ สุ่มตัวละครอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะไม่มีการซื้อสดนะครับผมลุ้นดวงอย่างเดียวสดๆนะฮะตอนนี้ก็สองเกมครับ Allstar กับอ่า Toilet Tower Defense นะฮะก็จะมีการันตีเกลือทุกยี่สิบรอบการสุ่มนะครับผมถ้าใครสุ่มยี่สิบรอบแล้วไม่ออกเนี่ยกรุณาเอาตีเออไม่ใช่กรุณามารับของฟรีที่ ร้านได้เลยนะครับไม่ใช่ร้านดีเหมยร้าน Jinkung นะครับติดต่อทาง Facebook ได้เลย